ไปตัดไปส่งทางการนี่ก็บ่ได้สิใส่ถ้วย
ไปเอาใบกล้วยนะคะทุกคน ใบกล้วยมาทำอ่า ข้าวประดับดิน ข้าวประดับดินนะคะมื้อนี้วันข้าวประดับดินนะคะ ก่อนอื่นต้องเอาใบตองกล้วยก่อนนะคะทุกคน นี่ใบตองกล้วย ทุกคนมา ป่ากล้วย ใบตองกล้วย
เอาถือไว้เด้อเขาไปตัดให้
ป่ากล้วยป่า
สามการ สามการก็พอมั้ง
ทำการพ่ออยู่บ่เอ่ย มาป่ากล้วยนะคะทุกคน น้ำถือเนี่ย เอื่อยแล้วตัดให้ เอื่อยแล้วตัดให้
ก็พากันไปหาหน่อย
สวนไผ่นี่ ไปเอาน้ำเหล้าไปเอาน้ำเหล้า ไป ไปเอา ไปเอากับยาย เสียงไก่กกกก เดินเข้าไปเอากับยายข้างใน ใบกล้วย เอาทุกใบที่ยายตัดลง เข้ามาเอาใบกล้วยนะคะทุกคน เอาไปเห็ดเขาประดับดินนี้เข้ามาปลากล้วย
สามการก็พอตัวเสียสิ
พ่ออยู่บ่
พอ
พ่ออยู่บ่ยี่สิบห่อ ประเมินละบ่
โอ้อยู่ที่หอม แต่ว่ามันหอด
โอ้ยบ่แม่นดอกสองเก้าสิบแปดอย่างละเก้าเนาะ
เก่าตายตาย อยากอันนั้น
แม่นบ่
ยิบยิบแล้วหอใส่หลังบ้านด้วย
ไป พ่อบ่ ประเมินเบิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบล้ม ป่ากล้วยงามๆมันหนาฝนเนาะ เก็บใส่ถุงพับ พับเนี่ยเด้อ ป่ากล้วยนะคะทุกคน อืม อันนี้นั่น นี่กล้วยนะ เอาสามการกับพ่อไปสั่งสิบแปด สิบแปดห่อ ยายไปสามการกับพ่อกับเท่ากับสามกับสาม สามพ่อเนาะ
เดี๋ยวจะเอาให้อีกด้วยจ้ะ ก็เกิด เก่งเหรอ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะอีกจานนึง
โอ้พับเป็นพับเป็น
กล้วยน้ำว่า
กล้วยน้ำว้าแม่นบ่นี่
แม่ มันมีทั้งบ่น้ำว้าบ่น้ำว้าเด้อเอาน้ำว้าเด้อให้
น้ำหวานมันจั่งบ่อันนี้แม่นบ่
อืมก้านน้อยก็ใส่อันนั้นที่มันใส่พวกหมากพลู
แม่นอยู่ เก้าอันพออยู่แล้วเนาะอันน้อยเนาะ
เอาซ้อนๆกันติล่ะ
เราก็ต้องไปตากอีกแม่นบ่
พอบ่พออยู่ตั่ว
พออยู่ดอกพออยู่เนาะ เจ้าประเมินแล้วแม่นบ่ ก็สองเก้าสิบแปดก็สิบแปดห่อเนาะ
เอาเสียไป สิบยังใส่อันนั้นหนึ่ง ใส่หลังบ้านนำอันหนึ่ง
สิบบ่
อืมเจ้าที่หลังบ้านแล้วเขาลูก
เจ้าที่เจ้าทางนำ
ระวังเหยียบขี้หมาเด้อขี้หมาเยอะเด้อ
มันมีขี้หมานำบ่ ตาแฮ่งบ่ดี ระวังขี้หมาเด้อ อือฮึ ดอกเฟื่องฟ้าก็งามงาม เนาะ หน้าฝน อิหยังก็งามหมดต้นกล้วยก็งามงามใบกล้วย เราบ่ต้องเข้าทางในดอก เอาเข้าท่อนี้เราก็ได้พอแล้วเนาะ ท่อนี้เราก็พอแล้ว
นี่อันนั้นเออมันซ้อนกัน
อากาศก็ดีดียามค่ำเนาะ อากาศก็ดี
อันนี้ จะหาดูเตอเอาพักเอาลูกเอาตัวนั้นเอาสอดสอดที่ป่าสอดเอาไอ้ ก็นี่มัน อุ่นยาใส่อันนี้ก็มีดบาด
มีดบาด
เออมีด ข้างหลังผมมันยาวอยู่